Rectus femoris vastus medialis vastus lateralis และขอบขอบติดเนี้ย vastus intermedius อ่ะจบไปด้านหน้า vastus จบไป ต่อไปเรามาดูมัดเนี้ยครับ อันนี้ก็ vastus medialis หมดเลยนะ หมดเลยนะ vastus medialis หมดเลย ต่อมามาดูมัดเนี้ยครับ อันนี้คือว่า sartorius อันนี้คือ gracilis อันนี้คือ semitendinosus ภาพอยู่ semitendinosus tendinosus มันจะยาว semitendinosus อันนี้ semimembranosus membranosus มันจะเป็นแผ่นๆหน่อย ต่อมาครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจหลอดเลือด อันนี้ครับ อันนี้คือ biceps femoris ครับ เออถูกไป อันนี้ก็คือมัดนี้ครับ ข้างหลังนี้ ไอ้มัดนี้ที่หนูเห็นเนี่ยคือ gastrocnemius อันนี้คือ soleus อันนี้คือ tibialis anterior tibialis anterior อันนี้ก็คือน่าจะเป็น นี่ tibialis anterior หมดเลย tibialis anterior หมดเลยครับจ้ะ
Adductor magnus กับ longus
Ad max หรอ ad max เนี่ยจะอยู่ข้างในกว่า จะเห็น tendon นิดนึงแล้วกันเนี่ยตรงเนี้ยครับ tendon adductor magnus
Magnus แล้ว longus เหรอ
Longus อยู่ longus จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ longus จะอยู่ลึกไปอีกนี่จะประมาณเนี้ยนี่ longus magnus จะใหญ่กว่า longus อยู่ใกล้ๆกันหนูต้องดูตรงต้นขา ต้นขามันจะมี เออโมเดลนั้นอะจะเห็นชัด ad max กับ ad long เวลาหนูดูโมเดลอย่าดูอันเดียวนะนะครับโอเค
ข้อสอบออกอะไรคะ
ข้อสอบอะไร ซากาเทนออกแน่นอนครับ ซากาเทน ซากาเทนเมนออกแน่นอน biceps femoris ออกแน่นอน quadriceps femoris สี่มัดออกแน่นอน